สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อๆ ครับผม จารย์หลอดพาลุยครับ มายิงปลาครับผม มื้อว่างๆ ครับผม มาพ้อกันเนาะครับเนาะ พ้อกัน ลองเบิ่งครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ ไม้กับไม้เก่าไม้เดิมครับผมท่านผู้ชม ครับ ไม้เก่าไม้เดิมเฮาครับผม เป็นไม้ธรรมชาติครับ ไม้เก่าไม้เดิม ไม้ที่คุ้นหูคุ้นตาครับผม ครับ โอ้ ครับผมท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้น้ำอยากขุ่นครับผม จักสิเป็นจั่งใดเด้ครับ นอตานี่ ขุ่นคักขุ่นแน่ครับผม ฝนตกครับ ฝนตกทั้งอื่น อ่ะ รอลุ้นรอชมกันไปเบิ่งครับ โชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ปลาค่อครับผมท่านผู้ชม ปลาค่อ ใส่ให้ครับ ใส่โลครับผม จอบกันไปอีกครับผมท่านผู้ชม ดูครับ โอ้ย บ่ถืกซ้ำเนาะ บ่ถืกจังเนาะ โอ้ย บ่ถืกซ้ำ ป๊าดโธ่ ดาด ดาดครับผมท่านผู้ชม โอ้ย ตกไงเลย เสียดายเด้อ โอ้ย เสียดาย เสียดายครับผมท่านผู้ชมเอ้ย ลุ้นกันใหม่ครับ ลุ้นกันใหม่ บ่ถืกครับ ปลานิลคือบ่ขึ้นวะ ยังบ่ถึงอีกอยู่ ปลานิลครับผมท่านผู้ชม ยิงบ่ถืกครับ โอ้ เสียดายครับ เอาใหม่ครับผม ครับ พ้อกันโดยบ่ได้นัดหมายครับผม ปลาหยังเนาะ ทางคุณ ยิงถืกครับ ผมก็ยิงปลาค่อบ่ถืกครับผมท่านผู้ชม กับปลานิล โอ้ แต่เสียดายหยังวะครับ น้องวันครับ โอ้ครับ โอ้ยครับ ปลาแข่ครับผม ปลาแข่ ปลาแข่ไงครับ ว่าแม่นปลานิลว่าติ โอ้ย เข้าหัวคักกระดอกกระเดี้ย เป็นได้ ฝีมือขนาด ไปเผาครับ ไปเผา เอ้ย ได้การเลย ตัวใหญ่ โอ้ ย ใหญ่กว่าแขนอีก ฝีมือยอดเยี่ยม ว่าแม่นปลานิลครับผมท่านผู้ชม น้ำมันขุ่น พอถืกแล้วเอาขึ้นมาแม่นปลาแขครับผม ไปเผา ตัดสาย นี่ เข้าท่าไป ตัวใหญ่ อู้ อ้วนเลย
อันแนวนี้ก็ถือ โอ้
<laughs> เนื้อหลายอยู่เด้ มันอ้วนอยู่ ไปเผา ไปเผา โอ้ครับ อย่างรุนแรงเลยครับ เอ้า คือเงียบ เงียบละตานี่ ว่าแม่นบ่ถืก ถืกอยู่ครับผมท่านผู้ชม ปลาชะโดปอกครับผม โอ้ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว ครับผม ครับ อยู่ในกอผมครับผม ครับ ตัวใหญ่ปานใดครับผมท่านผู้ชม นะครับ สายยังตีครับ เดี๋ยวลงเอากันเด้อครับผมท่านผู้ชม บ่แม่นบ่ถืกที่แรก โอ้ ยังเกิดเพื่อน โอ้ย เหลืออยู่คนเดียว เอาลูกไปกอดเนาะ โอ้ย ลูกนี่สิบ่ เรียน สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย ครับผมท่านผู้ชม ใส่สวยครับผม ปลาชะโดครับ นี่ครับ ใส่สวยครับ ยิงปลาค่อก็บ่ถืก ปลานิลก็บ่ถืกครับผม มาทางนี้ปลาโด ปลาชะโดครับ ชะโดปอกครับผม ใส่สวยอยู่ครับ บ่แม่นบ่ถืกครับผมท่านผู้ชม พอได้ต้มครับผม สุดยอดเลยครับ เข้าใต้ท้องครับผมท่านผู้ชม มาเทสลูกใหม่ครับ ลูกหมู่เอาให้ครับ เพื่อนเลิฟเอาให้ครับผม เพื่อนเหลืองเอาให้ครับ โอ้ หมานครับผม สุดยอดเลยครับ สรุปแต้มได้ปลาโดแต้มหนึ่งครับผม มื้อนี้ ยามมื้อเช้า พลาดสองครับ ยิงปลาค่อกับปลานิลครับ ยามมื้อเช้า มาแก้มือตอนบ่ายครับผม นี่ยิงสองตัวครับ ปลานิลตัวหนึ่ง ปลาชะโดตัวหนึ่งครับผม เลยปลาชะโดตัวหนึ่งครับผมท่านผู้ชม มาพบพ้อกับน้องโดยบ่ได้นัดหมายครับผม วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ จารย์หลอดพาลุยก็ได้ ว่างๆพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ